3วิธีทำให้โดนแบนในเกม Blox Fruits จะมีอะไรบ้างไปดูกัน ใครที่ยังไม่มีผลมังกรบ้าง กดไลค์ กดติดตาม เม้นชื่อไว้ ผลมังกรอาจเป็นของคุณ และถ้าหากใครสนใจไก่ตันและผลปีศาจก็อย่าลืมไปดูที่มองยูเกมเซ็นเตอร์กันด้วยนะ อันดับที่ 3 พูดจาหยาบคาย ผู้เล่นผู้นี้เนี่ยเป็นผู้เล่น toxic จำพวกนึงนะนะ ด้วยความที่ Blox Fruits เนี่ยมีผู้เล่นจำนวนมาก แน่นอนว่าพอมีผู้เล่นเยอะแบบนี้แล้วก็คงหลีกเลี่ยงพวก toxic ยากนิดนึงนะนะ ทาง Roblox เนี่ยก็เลยมีระบบตรวจจับคำพูดที่ไม่เหมาะสมอยู่ด้วย ถ้าคุณเป็นคนพูดจาหยาบคายบูลลี่ โดนแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าอยากเล่นยาวๆต้องมีมารยาทนะจ๊ะ อันดับที่ 2 ปั๊มค่าหัว บางคนเนี่ยก็ให้เพื่อนหรือตัวสำรองเนี่ยมายืนเฉยๆ แล้วก็ปั๊มค่าหัววนไปโดยไม่ได้สู้จริง แบบนี้โดนจับได้ก็โดนเหมือนกันจ้า อันดับที่ 1 ใช้บั๊ก บั๊กในเกมเนี่ยบางทีก็อาจจะทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายหรือว่าสู้กับบอสได้ง่ายขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าใช้มากไปแล้วก็โดน แล้วเพื่อนๆเคยเจอบั๊กกันไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ และนี่คือ